สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านครับ สวัสดีที่รับชมครับ เมย์มามาเมย์จ๋ามาฝั่งนี้เหรอ เมย์จ๋ามาฝั่งนี้ ช่วงนี้ช่วงให้โมเม มายืดเส้นยืดสาย ยืดเส้นยืดสายก็นี่ครับ ถูต้นไม้ อาบน้ำก็ถูต้นไม้จะได้สดชื่นครับ ก็มาเขา ไม่ซีเรียสอยู่แต่ใน ที่ผูกเก่าๆก็จะซีเรียส ช่วงกักตัว <laughs> แต่โมเมไม่ได้กักครับ โมเมก็ออกมากินน้ำออกกำลังกาย อาบน้ำกินน้ำทุกวันครับเดินทุกวัน นี่ครับ ถูต้นไม้ครับ นี่มา แม่จ๋ามาฝั่งนี้อาบน้ำให้อีก อาบน้ำจะได้สะอาดอีกครับให้ถูขี้ไคลออกครับ เหมือนคล้ายๆก็ยืดเส้นยืดสายนะครับ ยืดเส้นยืดสายมือ อืม นี่ ฉีดน้ำใส่ครับ ให้ขี้ไคลเขาออกครับ นี่หันหน้ามามา นี่จ๋าหันหน้ามา มามามา มา หันหน้ามาหันหน้ามาครับ อาปากครับกินน้ำครับ พาเขามาจะไม่ให้เขาคิดมากครับจะไม่ให้เขาซีเรียส อย่างนั้นก็เจอโลกภายนอกครับ เจอสิ่งแวดล้อมที่เขาเคยอยู่ครับ อืมกินน้ำ อืม นี่ให้เขาเล่นได้เล่น ได้ถูตัวถูขี้ไคลออกครับ จะไม่ให้ช้างเขาคิดมากครับ แล้วก็เขาจะมีจิตใจที่ดีขึ้นครับ เมย์ ป้าป้าไม่มา เมย์ป้าป้ามา มาเฮ้ยเฮ้ย เมย์มามา อ่า อ่ะกินแล้วกินอีกครับยังไม่อิ่มพอครับ อืม อืมเธอสวยทั้งหน้าตาเธอสวยทั้งจิตใจนะครับโมเม ช่วงนี้ช่วง พักผ่อนครับ แล้วก็พามาอาบน้ำจะได้สดชื่น ได้สดชื่นครับไม่คิดมากครับ ช่วงกักตัวกักบริเวณ แต่โมเมแค่มาอาบน้ำไปปะปะไปปะ มามา อืม อ่ะเล่นแบบที่สบายใจเลยเม ใจหนึ่งก็อยากเป็นเด็กนะเม <laughs> เอาที่สบายใจเลยครับ อืม เอาให้สบายใจนะครับ เล่นให้พอครับโมเม จะไม่ให้เขาคิดมากครับ อืม มามามาพอหรือยังครับเม มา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  มามามาฝั่งนี้ครับ พอแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าว ได้กระดิ่งใหม่ด้วยนะครับ เมย์มามามา เมย์จ๋าพอยังครับมาฝั่งนี้ มามา เฮ้ย มามา เอาก้มหัวลง คุกเข่าลงเฮา เอา อืมสดชื่นครับสดชื่นสดชื่นไหมมามามาหันมานี่ มามา มามามาโอ้โห วันนี้แบบอาบน้ำได้สดชื่นมากครับวันนี้เปียกชุ่ม ชุ่มชื้น <laughs> เมย์มามามาปะมา เมย์มาจ้าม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 าฝั่งนี้ครับ มาฝั่งนี้จ้า คุณหนูน้อยมามามา สาวสวยสาวสวยมาฝั่งนี้ครับ อืม มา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 ปะมาขีปะ ปะขยะครับเมมามา มามามาฝั่งนี้ครับมา มา ก้มหัวลงมามาสูงอาปากมา อิ่มแล้วใช่ไหมครับโมเม มามามาฝั่งนี้ มามาปิดน้ำก่อนครับ ชวบ อืม อืม เมจ๋า รอก่อนเมจ๋า หนูไม่ได้ไปทำงานหรอกแค่พาหนูเดินออกกำลังกายเฉยไหมไม่มีแขกครับมาฝั่งนี้เยอะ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  เยอะมาฝั่งนี้เมจ๋า มา อยากไปไกลบ่เมจ๋า มาฝั่งนี้ครับปะมาปะมา ปะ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 มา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 ฝั่งนี้ครับ เม ถอยมาเยอะเยอะเยอะมาฝั่งนี้หนูอย่าไปนู่น จะไปทำไมทางนู่นฝั่งนี้มาฝั่งนี้เยอะมา เมจ๋า ถอยมาฝั่งนี้ เร็วๆมามามาเมไม่ไม่เอาไม่เอาเมเมจะไปไหนน่ะมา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 ถอยมา ถอยมามาถอยมา มาเยอะเยอะเยอะมาฝั่งนี้จ้าคนสวย มาดูงอนดูงอนครับ เธออยากไปครับ <laughs> มาฝั่งนี้เยอะเยอะเยอะมามาเม มาฝั่งนี้ครับเมว่าอยากไปนู่น ไปทำไมนู่นมีอะไรไปเม อยากออกกำลังกายครับหนูอยากออกกำลังกายครับ ก็ออกกำลังกายจน มาเมมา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 ถอยมายี่ยี่ยี่ มา เยอะเยอะเยอะมาฝั่งนี้เยอะเยอะมา มามามา มาถอยมามา บางครั้งผมก็พาเขาเดินอ้อมนู่นครับ มาไม่มา เยอะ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 เมจ๋า มาฝั่งนี้ครับมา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  มาไม่มามาขี่ขี่มา ถอยมา เม มามามาถอยมามา มา ถอยมา มา มามามา เขาอยากไปเส้นทางที่เขาเคย เคยไปฝั่งนู้นครับมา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  มา เดี๋ยวจะไปลงชื่อทำงานเมย์ยังไม่ได้ลงชื่อทำงานเลยมาฝั่งนี้ครับมามามา เยอะเยอะเยอะมาฝั่งนี้เร็วเร็วมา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  เธออยากไปครับ หนูอยากไปฝั่งนู้น มามามาถอยมาเยอะเยอะมาฝั่งนี้เร็ว มาพี่ควานยังไม่ได้ลงชื่อทำงานเลยครับ มามามาฝั่งนี้มาถอยมามา มานี่มานี่เร็วเร็วว่าง่ายสอนง่ายนะโมเมอย่าเอาแต่ใจตัวเองเมจ๋า มานี่หนูอยากไปนู้น หนูอยากไปนู้นดูเธอถอยมาครับมานี่มานี่ เดี๋ยวจะไปลงชื่อทำงานก่อน มาเร็วมาเร็วมามามา อ่าเยอะเยอะเยอะมาฝั่งนี้หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามานั้นถอยหลังมาแล้วชนแล้วจะบอกแล้วเนี่ย หันหน้ามาครับมา หันหน้ามาหันหน้ามามา มาไปฝั่งนี้ เออหนูจะไปไหน หนูอยากไปนู่น ถ้าเดินนู่นมันจะไกลกว่านะจะบอกให้โมเม นั่นหนูอยากไปไกลๆหนูอยากออกกำลังกาย <laughs> เข้าใจมันเป็นบางวันเดี๋ยวจะพาไป บางวันก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางสิเมเข้าใจไหมครับ เมว่าเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ อืม มาเยอะเยอะ มา จะไปลงชื่อทำงานครับแต่ก็พาโมเมไปด้วย เหมือนกับพาเขาออกกำลังกายครับ เนี่ยเขาก็จะรับรู้ว่า ไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็จะเห็นก็ รับรู้รับทราบแล้วครับเพราะว่า มันไอสถานที่เขาเคยอยู่ก็จะเงียบนี่ครับ เงียบ เงียบครับเป็นอะไรที่เงียบ เพราะช่วงนี้ช่วงเข้าใจครับช่วงกักตัวกักบริเวณครับ ต่างคนต่างไม่ไปรับเชื้อต่างคนต่างไม่แพร่ไปไม่ไปแพร่เชื้อครับ ต้องเข้าใจครับ อืม แต่ผมจะพาโมเมเขาเดินออกกำลังกายครับ จะไม่ทำให้เขาคิดมาก อืม พอกลับไปอยู่ที่เก่าก็เขาก็ยังมีกำลังกำลังใจคิด คนเราเหมือนกันครับถ้าคิดมากก็จะกินอะไรก็ไม่อร่อยครับคล้ายๆกับกันเหมือนกับช้างครับช้างเหมือนกันครับ สิ่งมีชีวิตครับ เรื่องบางเรื่องถ้าเราคิด ก็กินอะไรไม่อร่อยอาจของอร่อยแต่กินไม่อร่อยก็มีครับ นี่เหมือนหนุ่ยในตอนนี้ครับผมก็จะพาเขา เดิน กระดิ่งครับได้กระดิ่งสวยครับ ลูกสาวของแม่หมูครับลูกสาวบุญ อ่าแม่บุญธรรมก็คือแม่หมูครับคุณพ่อโหนงครับ อ่า ให้มอบ กระดิ่งให้ครับ สร้อยคอ ทองคำหนักสิบบาทแต่แต่ <laughs> หนักสิบบาท มีความหมายครับสร้อยคอนี้มีที่มาที่ไป เป็นสร้อยคอที่มีความหมายมีค่าครับในทางจิตใจครับ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับคุณพ่อหนงคุณแม่หมูครับคุณแม่บุญธรรมของโมเมครับ ให้โมเมเป็นลูกบุญธรรม น้องขวัญสุรินทร์ครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ เมจ๋าขอบคุณด้วย เม เมจ๋า ขอบคุณค่ะ ครับสุดท้ายก็อย่าลืม กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ